เปิดตัว vivo S ห้าสิบ Series ตัวเลือกใหม่ในโลกของ สาม ซี ที่มาพร้อมกับ Snapdragon 8 Gen ห้า ที่เป็นที่รู้จักกันอย่างแน่นอน วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อเราเข้าสู่โลกของเทคโนโลยีมือถือแล้ว ความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นเป็นอย่างมาก และการเปิดตัวของ vivo S ห้าสิบ Series ทำให้เราเห็นว่ามีอีกหนึ่งตัวเลือกใหม่ที่มาพร้อมกับฟีเจอร์ที่น่าสนใจ และเป็นการเติบโตในโลกของ สาม ซี China Compulsory Certification เมื่อเราเข้าสู่โลกของเทคโนโลยีมือถือแล้ว ความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นเป็นอย่างมาก และการเปิดตัวของ vivo S ห้าสิบ Series ทำให้เราเห็นว่ามีอีกหนึ่งตัวเลือกใหม่ที่มาพร้อมกับฟีเจอร์ที่น่าสนใจ และเป็นการเติบโตในโลกของ สาม ซี China Compulsory Certification การเปิดตัว vivo S ห้าสิบ Series ได้รับการยอมรับจาก สาม ซี ซึ่งเป็นการรับรองคุณภาพสำคัญในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีมือถือในจีน ซึ่งทำให้เราเห็นว่ามีการเติบโตในเทคโนโลยีและการออกแบบของมือถือในอนาคต การเปิดตัว vivo S ห้าสิบ Series ได้รับการยอมรับจาก สาม ซี ซึ่งเป็นการรับรองคุณภาพสำคัญในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีมือถือในจีน ซึ่งทำให้เราเห็นว่ามีการเติบโตในเทคโนโลยีและการออกแบบของมือถือในอนาคตการเปิดตัวนี้ได้รับการติดตามอย่างใกล้ชิดจากชุมชนเทคโนโลยี และทำให้เราเห็นว่ามีความสนใจมากในการเปิดตัวของ vivo S ห้าสิบ Series ในการเปิดตัวนี้เราได้เห็นว่ามี สอง รุ่นที่เป็นส่วนประกอบของ vivo S ห้าสิบ Series คือ vivo V สองพันห้าร้อยแปดสิบสอง เอ และ vivo V สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เอ ซึ่งมีคุณสมบัติและฟีเจอร์ที่แตกต่างกัน แต่ก็มีข้อคล้ายกันในส่วนของการใช้งานและการออกแบบที่เป็นไปตามสไตล์ของ vivo ในการเปิดตัวนี้เราได้เห็นว่ามี สอง รุ่นที่เป็นส่วนประกอบของ vivo S ห้าสิบ Series คือ vivo V สองพันห้าร้อยแปดสิบสอง เอ และ vivo V สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เอ ซึ่งมีคุณสมบัติและฟีเจอร์ที่แตกต่างกัน แต่ก็มีข้อคล้ายกันในส่วนของการใช้งานและการออกแบบที่เป็นไปตามสไตล์ของ vivo ซึ่งทำให้เราเห็นว่ามีการเติบโตในการออกแบบและการใช้งานของมือถือ ในอนาคต vivo S ห้าสิบ แสดงผลผ่าน OLED หกจุดห้าเก้า นิ้ว ที่มีความละเอียดสูงถึง หนึ่งจุด ห้า เค ใช้เซ็นเซอร์ Snapdragon เจ็ด Gen สี่ มีกล้อง Telephoto สาม ตัวที่ใช้เทคโนโลยี Periscope ใช้แผงกลางที่ทำจากเหล็ก Metal Middle Frame vivo S ห้าสิบ Pro Mini แสดงผลผ่าน OLED หกจุดสามหนึ่ง นิ้ว ที่มีความละเอียดสูงถึง หนึ่งจุด ห้า เค ใช้เซ็นเซอร์ Snapdragon แปด Gen ห้า ที่เป็นที่รู้จักกันอย่างแน่นอน มีกล้อง Telephoto สาม ตัวที่ใช้เทคโนโลยี Periscope และมีฟีเจอร์ดัดแปลง มีขนาดแบตเตอรี่ที่ใหญ่คือ หกพันสี่สิบ เอ็ม เอ เอช ที่เหมาะสำหรับการใช้งานยาวนาน ใช้ระบบปฏิบัติการ OriginOS หก ที่เป็นการอัปเกรดจาก Android 16 การเปิดตัวของ vivo S ห้าสิบ Series ได้รับการติดตามอย่างใกล้ชิดจากชุมชนเทคโนโลยี และทำให้เราเห็นว่ามีความสนใจมากในการเปิดตัวของ vivo S ห้าสิบ Series ซึ่งทำให้เราเห็นว่ามีการเติบโตในโลกของเทคโนโลยี และการออกแบบของมือถือในอนาคต การเปิดตัวนี้ได้รับการติดตามอย่างใกล้ชิดจากชุมชนเทคโนโลยี และทำให้เราเห็นว่ามีความสนใจมากในการเปิดตัวของ vivo S ห้าสิบ Series ซึ่งทำให้เราเห็นว่ามีการเติบโตในโลกของเทคโนโลยี และการออกแบบของมือถือในอนาคต แหล่งข้อมูล Gizmochina เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท กิสโมไชน่า ดอท คอม สแลช สองศูนย์สองห้า สแลช หนึ่งหนึ่ง สแลช ศูนย์หก สแลช red ขีด vivo ขีด เอส ห้าสิบ ขีด สาม ซี ขีด certify slash วันที่ปรับปรุง สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แท็ก เทคโนโลยีมือถือ vivo S ห้าสิบ Series สาม ซี Snapdragon แปด Gen ห้า